สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้มีแฟนคลับขอมานะคะ อยากจะรู้ว่าการที่ คนไทยเราบางส่วนเนาะต้องบอกว่าบางส่วนไปบูชานางพญาจิ้งจอกเก้าหางเนี่ย มันจะส่งผลอย่างไร ต่อผู้คนต่อดวงเมืองประเทศ ถ้าใครที่ อ่านประวัติของแม่หมอมานะโดยเฉพาะอดีตชาติขององค์หญิงไปทู่เนี่ยคุณจะรู้ว่า ในอดีตชาติล่าสุดก่อนที่องค์หญิงไปทู่จะลงมาเกิดในภพภูมิเนี่ย เขาเคยไปเกี่ยวพันกับนางพญาจิ้งจอกเก้าหางอยู่ถ้าคุณย้อนประวัติศาสตร์จีนไปอันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะคุณก็ฟังไว้เพลินๆนะ ย้อนประวัติศาสตร์จีนไปในสมัยของ ราชวงศ์ช้างนะคะเจ้าอ๋องอะ เจ้าอ๋องหรือกษัตริย์ติวอ้วงอะติวอ้วงคุณรู้จักสนมตาจีใช่ไหมคะสนมที่แบบ ยิ้มเดียวแล้วก็ทำลายล้างเมืองอะคุณ ในยุคสมัยนั้นเนี่ยองค์หญิงไปทู่เนี่ยประวัติของเขาเขาเป็นบุตรสาว ของสนมตาจีกับติวอ้วง ทำไมราชวงศ์ชางถึงได้ล่มสลายเพราะว่าเขาบอกว่าติวอ้วงเนี่ย ไปดูถูกองค์เจ้าแม่หนีวาหรือเจ้าแม่ทับทิม เจ้าแม่ผู้ให้กำเนิดสรรพสัตว์คนนะคะสรรพสัตว์นะแล้วทีนี้ไปเหมือนกับว่าอยากได้ คือองค์ติวอ้วงเนี่ยเป็นอะไรที่แบบบ้า เป็นกษัตริย์ที่ชั่วช้า ที่ไร้ซึ่งจริยธรรมอะค่ะ เอาผู้หญิงแบบไปลงบ่ออสรพิษไปทรมานเล่นจนตายโดยที่เป็นการแนะนำมาจากสนมตาจีที่วิปริตในทางด้านจิต <laughs> คือชอบทรมานคนจนตายนะคุณ ทีนี้วันหนึ่งเนี่ยติวอ้วงเนี่ยกษัตริย์ติวอ้วงเนี่ยแกไปลบหลู่กับพระแม่หนีวาหรือเจ้าแม่ทับทิมเรานี่แหละค่ะหรือองค์นีออนเหนียวเนี่ย ที่แม่หมอเรียกบ่อยๆองค์นีออนเหนียวนะ ไปบอกว่าองค์ท่านสวยอยากได้มาเป็นภรรยา ไปลบหลู่ถึงเบื้องบนทีนี้เจ้าแม่นีวาหรือเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยโมโหมากค่ะไม่พอใจอย่างยิ่งที่เป็นลบหลู่องค์ท่านก็เลยไป สั่งให้นางพญาจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยลงมาเกิดเป็นอิสตรี เพื่อที่จะมาทำลายล้างราชวงศ์ช้าง หรือว่าทำลายล้างเจ้าอ๋องนี่แหละค่ะ พอลงมาเป็นสตรี นางพญาจิ้งจอกเก้าหางเนี่ย เป็นนางพญาปีศาจนะคุณเหมือนกับ กายแก้วอะอสุรกายกายแก้วนั่นแหละค่ะ เป็นนางพญาปีศาจที่ เขาบำเพ็ญตบะของเขา แต่ไม่ได้บรรลุธรรมในทางธรรมนะ ไม่ได้ช่วยเหลือคนไม่ได้บำเพ็ญเหมือนพวกนาคราชแล้วมาช่วยเหลือคนไม่ใช่นะ คือเป็นฝั่งของอสุรกายฝั่งของเหล่าปีศาจคือมีหน้าที่ทำลายล้างให้คน มอมเมาให้คนลุ่มหลงอะ ดังนั้นคนทั่วไปก็จะเอา นางพญาจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยสายมูอะ เอามาทำให้รักทำให้หลงทำให้มีเสน่ห์มันก็คือสายดำนั่นแหละค่ะไม่ใช่สายขาวนะคุณ นางพญาจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยลงมาเสร็จก็เป็นอิสตรีคือนางสนมตาจีนี่แหละค่ะ ผู้มากไปด้วยเสน่ห์เย้ายวนที่สวยที่สุด แล้วก็ ชอบการตายแบบแปลกๆทรมานคนให้ตายแบบแปลกๆและติวอ้วงนี่ก็ ชอบชื่นชอบการฆ่าคนการลุ่มหลงในอิสตรี จนสุดท้ายก็ทำให้ราชวงศ์ชางเนี่ยล่มสลาย การที่คนเราไปบูชา นางพญาจิ้งจอกเก้าหางเนี่ย แม่หมอถือนะว่าเมืองใดก็ตามไปบูชาสิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่การล่มสลายมันเหมือนสายมูอ่ะถ้าต้องการอยากให้ราชวงศ์อยากให้บ้านเรือนล่มสลายคุณก็จิ้งจอกเก้าหางลงมาค่ะก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมีเจตนาอะไรแต่เชื่อว่าคนที่ทำเขาย่อมรู้ดีนะว่าการมูสิ่งเหล่านี้เพื่ออะไร ประวัติศาสตร์มันมีให้เห็นนะคะมันมีของมันอยู่แล้วนะ แต่คุณเป็นคนที่ เกิดเป็นมนุษย์อะ ศึกษาธรรมของพระพุทธองค์ได้ดังนั้นพึงเชื่ออย่างมีสตินะคะพึงเชื่ออย่างมีสตินะแม่หมอบอกไว้ก่อนนะคะไม่ใช่ว่าโอ้ยเห็นใครมูอะไรก็มูไปหมดเลย คุณเป็นมูปีศาจคุณเป็นมูจิ้งจอกเก้าหางคุณไปดูประวัติจิ้งจอกเก้าหางเขาเคยให้คุณใคร มีแต่ทำลายล้างอ่ะมีแต่ให้ลุ่มหลงให้ทำลายล้างให้มันมีแต่ความสูญสิ้นอ่ะ เพื่อกิเลสของตัวเองทั้งนั้นอ่ะมันก็ไม่ต่างจากคุณไปทำคุณไสยมนต์ดำเพื่อให้คนรักคนลุ่มคนหลง ก็ไม่ได้ต่างกัน แต่ทีนี้เนี่ยเวลาที่คุณไปทำคุณไสยมนต์ดำเนี่ยมันคือทำเฉพาะบุคคลถูกป่ะ แต่พวกนางพญาจิ้งจอกนางอะไรพวกนี้มันไม่ได้ทำเป็นบุคคลมันทำเป็นแบบ <laughs> เป็นบ้านเมืองได้มันเข้าใจไหมมันมีผลต่อดวงเมืองได้เหมือนไก่แก้วอ่ะมีผลต่อดวงเมืองได้ ทีนี้ถามว่าตาจีเนี่ยเป็นคนที่ หลงในความสวยชื่นชม เขาเรียกว่าในความสวยตัวเองแต่มีบุตรสาว องค์หนึ่งเขามีบุตรสาว พี่สยามเทวาคะช่วยพูดให้ชัดๆหน่อยก็ได้นะคะรอบนี้พี่สยามเทวาถ้าแม่หมอพูดไม่ชัดนะคุณรู้ไว้เลยนะ องค์พระสยามเทวาธิราชมันเป็นผู้อ่านคลิปมาเป็นผู้เล่าให้คุณฟังนี่แหละ คืออยากเล่าไงอยากเล่า เพราะว่ารู้ว่าหลายๆคนคงไม่ได้ไปอ่านประวัติแม่หมอหรอกแต่แม่หมออัดคลิปก็อาจจะยังอ่านไม่ถึง ก็เล่าตรงนี้ให้ฟังก่อนทีเนี้ยตาจีจริงๆประวัติศาสตร์ไม่มีจารึกนะแต่แม่หมอรู้ ทีนี้เนี่ยตาจีเนี่ยก็มีบุตรสาวชื่อองค์หญิงไปทู่แล้วก็มีบุตรชาย สุดท้ายก็ตายหมดนะไม่เหลือ องค์หญิงไปทู่เนี่ยเผอิญเนี่ยเกิดมาหน้าตาสวยกว่าคนเป็นแม่ สนมตาจีก็เลยเป็นไงอิจฉาริษยาลูกหมั่นไส้ลูกกลัวว่าติวอ้วงเนี่ยจะไปรักลูกมากกว่าแก ก็เลยสั่งฆ่าลูกตัวเอง โดยสมคบคิดกับ ราชเลขานะไอ้ราชเลขาไอ้เสนาธิการราชเลขาส่วนตัวเนี่ยสมคบคิดที่จะจุดไฟเผาเพลิงองค์หญิงไปทู่ทีนี้ก็มีสนม ไม่ใช่สนมอะ บริวารเขา ช่วยองค์หญิงไปทู่ออกมาให้ออกมาไปสู่ไปอยู่ที่บ้านนอกคอกนาแล้วก็ไปเจอกับ น้องชายของน่าจะเป็นสนมนี่ถ้าจะไม่ผิดน้องชายแล้วก็เกิดตกหลุมรักก็คือราชบุตรเขยในปัจจุบัน ราชบุตรเขยที่ ต่อมา ไปเป็นบุตรบุญธรรมขององค์เง็กเซียงฮ่องเต้ในปัจจุบันและจะไปเป็น องค์เง็กเซียงฮ่องเต้ถัดจากเทพเจ้ากวนอูต่อนะคะมันเป็นประวัติศาสตร์ต่อเนื่องกันเนาะ ทีนี้ ก็ประมาณว่าสุดท้ายองค์หญิงไปทู่ก็ถูกตามล่าไปหนีไปเมืองต่อเมืองเมืองต่อเมืองสุดท้ายก็โดนจับฆ่าได้แล้วโดนตัดคอช่วงที่ตัดคอก็พระแม่กวนอิมองค์ชายองค์หญิงก็มารอแล้วก็พาขึ้นไปเป็นน้องสาวบุญธรรมราชบุตรเขยก็ตรอมใจตายก็ องค์เจ้าแม่นีวาองค์เจ้าแม่ทับทิมเนี่ยแหละค่ะกับองค์เง็กเซียงฮ่องเต้ก็เอาไปเป็นบุตรบุญธรรม เนี่ยค่ะคือประวัติศาสตร์ทีนี้เข้าต่อจิ้งจอกเก้าหางของเรานางพญาจิ้งจอกเก้าหางถามว่า ให้ไพ่ทำนายเนาะว่าการไปบูชานางพญาจิ้งจอกเก้าหางนั้นมันจะเกิดผลอย่างไรต่อดวงเมืองต่อชีวิตคนในประเทศ มันจะเกิดการรับสัมละสายเกิดการวุ่นวาย ด้วยสิ่งที่มันเกิดมันจะเกิดจาก กิเลสของมนุษย์อะคือเหมือนกับไปเสริมกิเลสของมนุษย์ เพิ่มเข้าไปอะเพิ่มเป็นทวีคูณนะคุณ ทำให้คนมักอยากมีอยากได้ แล้วทำร้ายเข็นฆ่า กันน่ะคือไปเพิ่มกิเลสของคนนั่นแหละค่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า เรามาดูในส่วนของไพ่กันนะคะว่า นางพญาจิ้งจอกเก้าหางที่คุณหลายหลายคนไปบูชาที่สุดแล้วมันจะส่งผลอย่างไรนะคะ ไม่ว่าต่อทั้งดวงเมืองต่อทั้งคนผู้คนที่จะเกิดขึ้นเนาะ จำไว้อย่างหนึ่งนะเขาไม่ใช่พระศาสดานะคะเป็นนางพญาปีศาจนะคะ ศึกษาประวัติเขาสักนิดอย่าไปมูอย่างเดียวนะ เราต้องมูอย่างมีสติเนาะ มาค่ะเหมือนครูกายแก้วอะไรนั่นน่ะ มูอย่างมีสตินะ ไหนดูซิส่งผลนำมาอย่างไรเอ่ยQueen of Wands Knight of Cup Page of Cup สามดาบ King of Cup นะคะ ความรู้สึกของคน ถ้าพูดถึงบุคคลนะคนที่ไปบูชาแรกๆเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันทำให้คนลุ่มหลงคุณได้แหละ ทำให้เหมือนกับมีเมตตามีเสน่ห์เย้ายวนเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเนาะมันจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะที่คุณไปทำพิธีมูเอาไว้อะค่ะ แต่มันไม่ได้สิ่งที่ยืนยงคงกระพันนะคะที่สุดแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่การคือสามดาบ ความรักของคุณน่ะมันจะเผือนถูกสาป เหมือนถูกสาปแช่งให้ต้องเป็นรักสามเศร้า รักที่ผิดหวังต่อจากนั้น ไปนานแสนนานนะคะสำหรับคนที่หมู่พวกนางพญาจิ้งจอกเก้าหางนะ มันเหมือนจะดีในช่วงแรกมันก็เหมือนคนทำคุณไสยอะดีในช่วงแรกแหละทำให้เขารักเขาหลงในคุณช่วงแรกหลังจากนั้นพออิทธิฤทธิ์อำนาจมันหมด ของมันก็ตีกลับเข้าตัวทีเนี้ยฝังตัวคุณไปยิงยาวทุกชาติทุกภพได้เลยถ้าไม่ได้ถอนออกเหมือนกัน การบูชาจิ้งจอกเก้าหางแม้ว่า มันจะทำให้คุณมีตำแหน่งที่ดีมีคนรักใคร่คุณ แต่มันจะเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆสั้นๆนะแล้วที่สุดแล้วมันจะนำพาซึ่งสามดาบความเจ็บปวดในหัวใจของคุณน่ะไปแบบ ยิงยาวนานนะคะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ ดังนั้นแม่หมอไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำ แต่ถ้าคุณจะบอกว่าเรื่องของคุณ คุณ <laughs> อยากจะมูขอให้แค่ช่วงนี้มันมีความสุขได้ สิทธิ์ของคุณค่ะ นะแม่หมอก็อ่านตามหน้าไพ่ ความรู้มาเล่าให้คุณฟังนะคะคิดดูแล้วกันสามารถทำให้ราชวงศ์ล่มสลายได้ นับภาษาอะไรกับคนหนึ่งคนดวงคนหนึ่งคนไม่ได้แข็งเท่าดวงเมืองนะ ดวงเมืองอ่ะ มันล่มสลายจริงๆไงราชวงศ์ชางอ่ะล่มจริงๆแล้วดวงคุณคุณคิดว่า ถ้าถูกสะท้อนกลับเมื่อไหร่ชีวิตจะเป็นยังไงมันไม่ได้แค่ภพภูมิเดียวนะคุณอาจจะต้องยิงยาวเป็น10 20 ชาติภพในการที่จะต้องรับกรรมตรงนี้ก็ได้นะคะในเรื่องของความรักที่จะไม่สมหวังดังนั้นใครหลายๆคนที่ในภพภูมินี้คุณความรักไม่เคยสมหวังอะไรเลยอะไรเงี้ย ทำไมรักใครหลงใครสุดท้ายมันก็โดนคนแย่งไปรักใครหลงไปสุดท้ายก็ไม่ได้ดีเลย คุณอาจจะไปทำพวกสายมูไป บูชาพวกจิ้งจอกเก้าหางไปเป็นบริวารไปเป็นข้าทาสรับใช้ไปเป็นเขาเรียกว่าสละวิญญาณไปให้กับสิ่งเหล่านี้แล้วก็เป็นได้นะมันก็จะมีผลทำให้คุณไม่ได้สุขสมหวัง ในทุกๆชาติภพในเรื่องของความรักถ้าคุณรู้สึกได้ว่าคุณเคยไปมูเคยไปบูชามา ไปถอนนะคะแม่หมอแนะนำว่าให้ไปถอนช่วงที่คุณยังมีโอกาสอย่าไปถอนตอนที่ตายไปแล้วอะมันถอนไม่ได้อะมันก็ติดกรรมวิญญาณคุณไปเรื่อยๆแล้วจะถอนยังไงล่ะ จุดธูป36ดอกหน้าหิ้งพระตัวเองนะคะบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ว่าถ้าคุณชาติภพใดก็ตามเคยไปมูหรือถวายวิญญาณถวายจิตเป็นทาสรับใช้ให้กับนางพญาจิ้งจอกเก้าหางเพื่อทำให้ตนเองมี ใครเห็นใครรักใครเห็นใครมีเสน่ห์มาลุ่มหลงเนี่ยแล้วทำไปทำลายความรักคนอื่นเขาเนี่ย ขอให้คุณตัดภพตัดกรรมในชาติภพนี้ คือชาติภพนี้คุณอาจจะไม่สมหวังในความรักก็อย่าไปรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจก็ขอให้ตัดชาติตัดภพอโหสิกรรมทั้งหมดและขอให้จบในชาติภพนี้ขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ได้นะคะแล้วหลังจากนั้นคุณก็ไม่ต้องคิดจะไปแย่งของใครนะ ไม่สมหวังก็ปล่อยผ่านปล่อยผ่านไปเรื่อยๆนะ ด้วยการที่ถ้าคุณไปมูเคยไปทำสิ่งเหล่านี้เอาไว้โอเคแหละ ใครเห็นใครก็รักคุณและไอ้คนที่รักคุณเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วก็เท่ากับคุณไปพรากครอบครัวของผู้อื่นมาเพียงเพราะต้องการความสุขสมหวังของตัวเองถูกไหมดังนั้นชาติภพนี้คุณก็ต้องถูกพรากคนรักถูกแย่งชิงไปเหมือนกันค่ะมันเป็นบ่วงสะท้อนกลับนะอันนี้พูดถึงเรื่องของความรักนะ พูดถึงเรื่องของความเชื่อใจคนความเชื่อ คุณอาจจะทำให้วาจามีเสน่ห์ คุณพูดอะไรใครก็รู้สึกว่าเชื่อถือในตัวคุณแต่มันจะเป็นแค่พักเดียวไง หลังจากนั้นน่ะเมื่อหมดอิทธิฤทธิ์หมดอำนาจหรือหมดบุญบารมีในตัวคุณน่ะสิ่งที่คุณพูดอะไรออกไปใครก็จะไม่เชื่อถือคุณมันก็จะมีแต่คนโกหกหลอกลวงแทงข้างหลังคุณนั่นแหละค่ะมันเป็นผลสะท้อนกลับมาได้ อะไรที่มองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีนะคะ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องกรรมอะไรเลย ก็สุดแล้วแต่คุณนะคะเนาะสิ่งเหล่านี้มันเป็นความเชื่อและความศรัทธา ต่อดีกว่าแล้วยังไงต่อล่ะ การไปมูจริงจิ้งจอกเก้าหางนะคะ <coughs> ในความเป็นเศรษฐีนีของคุณในความมีความมั่งมีของคุณในความมีเงินทองของคุณอันนี้เฉพาะตัวบุคคลก่อนนะสุดท้ายแล้วคุณจะถูกโกงไม่เหลืออะไร เรื่องของการเงินการทองนางพญาจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยเขาเป็นคนที่ มีอำนาจ เป็นสนมเอกที่ได้ครองทุกอย่างสมบัติเงินทองข้าราชบริพารทุกอย่างเขามี พร้อมหมดแต่สุดท้ายในบ้านปลายชีวิตไม่เหลือแม้แต่อะไรเลย แม้แต่ชีวิต เหมือนกันการที่คุณไปบูชาสิ่งเหล่านี้ ที่สุดแล้วคุณก็จะไม่เหลืออะไรเหมือนกับนางพญาจิ้งจอกไงสุดท้ายก็กลับชาติกลับไปสู่การเป็นปีศาจจิ้งจอกเหมือนเดิม อันนี้ตามนี้นะ ถึงคุณบูชาแล้วมูแล้วคุณจะได้มาแหละโอ้ยสุขสมหวังแหละแต่ในท้ายที่สุดคุณก็จะถูกโกงถูกหักหลัง ความรักก็จะไม่เหลืออยู่อย่างโดดเดี่ยวการเงินมีทุกสิ่งก็จะหมดไปอำนาจยศศักดิ์เงินทองทุกอย่างมันก็จะหมดไปมันจะถูกคนใกล้ชิดหักหลัง นะ ทีนี้ ต่อ5 เหรียญเห็นไหมการเงินการทองไม่ว่าคุณจะร่ำรวยขนาดไหนที่สุดแล้วคุณจะมีแต่จ่าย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 ออกมีแต่คนมาเบียดเบียนคุณมีแต่คนมาเอาจากคุณเพราะครั้งหนึ่งคุณไปมูแล้วคุณไปเบียดเบียนผู้อื่นเขามา สุดท้ายคุณก็ต้องรับกรรมนั้นอยู่ดี Page of Pentacles 6ดาบนะ Chariot The Lover เห็นไหมความรักของคุณคุณจะเจอแต่ รักสามเศร้ารักที่ลุ่มหลงรักที่ไม่มีความจริงใจกับคุณรักที่ต้องการแค่ผลประโยชน์จากตัวคุณเท่านั้น ไม่ได้มีความจริงใจอะไรกับคุณและชีวิตของคุณก็ต้องเป็นคนที่ จรรีไปเรื่อยๆไม่ได้มีถิ่นฐานอะไรที่แน่นอนของตัวเองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดกับคุณนะคนที่บูชานางพญาจิ้งจอกเก้าหางแม่หมอก็ไม่รู้ว่าใครเป็นต้นคิดต้นแบบว่า บูชาจิ้งจอกเก้าหางแล้วมันจะดีอย่างนั้นดีอย่างงู้นดีอย่างนี้แต่สำหรับ สายของพระบรมศาสดาจริงๆมีแต่คำสอนว่าให้ปล่อยวางอย่าไปยึดติดอะไรสิ่งเหล่านี้ พระธรรมคำสอนมีนะคะให้ปฏิบัติไม่ได้ให้มาหมู่พวก สรรพสัตว์หรือพวกเหล่าปีศาจ ถ้าคุณจะไปเปรียบเทียบกับนาคราชนาคราชเขาปฏิบัติตนเขาเป็นสรรพสัตว์ก็จริงแต่เขาปฏิบัติแล้วเขาช่วยคนนะ บุญบารมีตรงนั้นเขามีที่จะช่วยคนได้แต่จิ้งจอกเก้าหางไม่เคยช่วยใครมีแต่กิเลสเข้าตัวเองเต็มๆเหมือนอสุรกายเหมือนซาตานที่ต้องการแค่ความต้องการของตัวเองโดยไม่สนใจว่าคนอื่นเขาจะเดือดร้อนอะไรเมื่อคุณไปบูมาคุณได้สิ่งเหล่านั้นที่สุดแล้วคุณจะไม่เหลืออะไรและมันไม่ใช่แค่ชาติภพเดียวนะคะ คุณทำร้ายใครอ่ะคำสาปแช่งของเขาที่มีต่อคุณมันก็ต่อคุณไปทุกชาติทุกภพละค่ะนะ ระวังตรงนี้เอาไว้ บ้านเมืองก็เหมือนกันมันจะไม่ได้ แตกต่างจากบุคคลหรอกเพียงแต่ว่ามันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นถ้าคุณอยากรู้ว่าบ้านเมืองเป็นยังไงคุณก็ไปดูราชวงศ์ชางค่ะ เจ้าอ๋องนะคะติวอ้วงนะคะหรือพิมพ์คำว่าสนมตาจี สนมหญิงเดียวราชวงศ์พังนะคะ ขนาดว่า เอาคนมาเอาเสาเอาแท่งเสามาหล่อไฟมาเผาไฟแล้วก็เอาคนขึ้นไปพันกับแท่งเสาให้ร้อนจนตาย แล้วสนมตาจีก็นอนยิ้มนอนดูอย่างเพลิดเพลินและมีความสุข เห็นไหมวิปริตไหมคุณแล้วคุณไปบูชา สิ่งเหล่านี้นะหรือ คิดสักนิดนะคะ บ้านเมืองก็เหมือนกันค่ะมันก็เหมือนกับคุณไปทำคุณไสยบ้านเมืองนั่นแหละการที่คุณเอาจิ้งจอกเก้าหางมาไว้ที่กลางเมืองมันก็เหมือนกับคุณทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ทางมนต์ดำบูชาอสุรกายให้ถล่มทลายให้บ้านเมืองมันสูญสลายด้วยกิเลสของคนด้วยความวิปริตในจิตของคน แต่ถ้าคนมีศีลมีธรรมแม่หมอเชื่อว่าคุณจะไม่ถูกสิ่งเหล่านี้มามอมเมาได้ ต่อสิ จำไว้นะมันจะไม่เหลืออะไรยศศักดิ์อำนาจเงินทองที่อยู่อาศัยความรัก บุตรแม้แต่บุตรคุณก็จะไม่เหลืออะไรชีวิตคุณจะอยู่อย่างโดดเดี่ยวอยู่อย่างไม่มีใครไม่มีเงินไม่มีที่อยู่ไม่มีอะไรเลยนะ แล้วมันจะไม่ใช่เวียนแค่ชาติภพเดียวแม่หมอว่ามันทรมานพอๆกับคนที่ฆ่าตัวตายนั่นแหละ ใกล้เคียงกัน <laughs> 7ถ้วย5ไม้เท้าคุณไปทางไหนก็มีแต่คนเกลียดชังมีแต่การทะเลาะวิวาทในบ้านเมืองให้ระวังการทะเลาะของกลุ่มคนของมวลชนนะคะ เศรษฐกิจในบ้านเมืองให้ระวังการที่เศรษฐกิจมันจะเกิดเงินเฟ้อคนจะอดอยากคนจะร้นแล้นแค้นคนจะทำมาหากินไม่ขึ้นนะคะการเงินการทองธุรกิจใดๆมันจะซบเซาคนจะไม่มีความรักกันคนจะต่อยตีกัน มันจะเกิดม็อบขึ้นนะคะความเสถียรภาพของบ้านเมืองมันจะไม่มีคนจะไม่รักใคร่กันนะคะคนจะแบบว่า อะไรอ่ะ คนจะแบบว่า ทำลายล้างกันเองนะคะเศรษฐกิจการเงินจะไม่ดีนะคะ การที่จะรื้อฟื้นบอกได้เลยว่าคุณเอาปีศาจมาตั้งเอาไว้การที่คุณจะไปลบพลังของปีศาจออกได้มันจะต้องเกิดเรื่องราวขึ้นก่อนแล้วกว่าที่จะบูรณะกลับมาให้เหมือนเดิมเนี่ยใช้เวลานานนานนะคุณไม่ใช่แค่ปี2ปีนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะสภาวะสงครามที่มันจะตามมาสภาวะเงินเฟ้อที่มันจะเกิดขึ้นแล้วยิ่งคือสภาวะสงครามมันก่อเกิดให้ประเทศเกิดเงินเฟ้อคนยากจนอยู่แล้วอะคุณยังไปเอาสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นชั่วร้ายเนี่ย เอามาแผ่รังสีในประเทศแล้วคนก็ไปบูชาแผ่มันเพิ่มขึ้นไปอีกอะไปเพิ่มพลังความชั่วร้ายให้กับบ้านเมืองเพิ่มขึ้นไปอีกอะอะไรมันจะเกิดขึ้นละและไอ้ผลพลังที่มันแผ่ไม่ใช่แผ่บุญอะมันแผ่บาปอะออกไปสู่คนทั้งประเทศอะอะไรมันจะเกิดขึ้นล่ะดวงเมือง คนมันก็จะ ไม่อยากจะบอกเลยว่า <laughs> มันจะย่ำแย่แต่มันก็จะย่ำแย่น่ะคนมันก็จะทะเลาะกันไม่สามารถคีกันต่อยตีกัน เศรษฐกิจจะไม่ดีคนจะยากจน คนจะเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวด้วย แทนที่คุณจะเอาพระศาสดามาตั้ง บูชาพระศาสดา สร้างวัดให้มันสวยงามเข้าวัดเข้าวาสวดมนต์ไหว้พระนั่งทำสมาธิไม่ เอาปีศาจจิ้งจอกเก้าหางมาลง เอาอสูรกายกายแก้วมาลงก็คือเอาอสูรซาตานมาลงแล้วก็ไปกราบไหว้กราบไหว้กราบไหว้เสริมอิทธิฤทธิ์ของปีศาจเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ คือไม่บอกกูไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเอาเป็นว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เฉพาะบุคคลที่จะเกิดแต่มันเหมือนกับสาปแช่งบ้านเมืองตัวเองนะคุณ เห็นเนาะ เอางี้ละกันคุณก็ มีสติเตรียมเสบียงอาหารของตัวคุณเองเตรียมโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยถ้ามันมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นทำเศรษฐกิจพอเพียงอะไรได้ก็ทำไปเองนะคะจะได้มีกินมีใช้แล้วก็หมั่นถือศีลถือธรรมในตัวคุณเองพิจารณาด้วยสติของคุณเองแล้วคุณก็จะได้อยู่รอดปลอดภัยนะคะเพราะการบูชามาแล้วเนี่ย มัน มันคือนำเข้ามาแล้วเหมือนคุณเอาโคลนมาสาดในบ้านแล้วอะมันก็คือบ้านก็เปื้อนโคลนเรียบร้อยแล้วไง การที่คุณจะมาขัดบ้านให้สะอาดอะมันใช้เวลา <laughs> ใช้แรงใช้อะไรหลายอย่างอะกว่าจะขัดให้มันสะอาดกิ๊กเหมือนเดิมได้อะ แต่ตอนนี้มันสะอาดไปเรียบร้อยแล้ว ผลมันก็จะมีมาแน่นอนคุณก็เตรียมรอรับสิ่งเหล่านั้นกันนะคะมันอาจจะไม่ได้แค่เกิดแค่ปีนี้หรอก มันอาจจะเกิดในปี2ปีแล้วกว่ามันจะบูรณะให้มันสำเร็จได้อาจจะยิงเวลา6 ถึง 7 ปีหรือรวมกันแล้วเป็น10ปีก็ได้นะกว่าบ้านเมืองมันจะกลับมาบูรณะสวยงามดีอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือสิ่งที่จะตามมานะคะมันไม่ดีทั้งต่อบุคคลที่บูชาไม่ดีทั้งต่อบ้านเมืองที่คุณเอามาวางไว้ ในเมือง นะในประเทศ มันควรจะไปอยู่ในแหล่งที่เป็นปีศาจของเขาอะค่ะเอาไปอยู่ในวัดไหม ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคุมอำนาจปีศาจไว้จะดีกว่าไหมคะ อ่ะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาแต่ละบุคคลนะพอดีแฟนคลับอยากจะรู้อ่ะแม่หมอก็มาเล่าให้ฟังตามนี้นะก็รับฟังอย่างมีสติค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์นะคะ